อดีตเอาออกแล้วกัน เอางี้เราจะไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ทำประโยชน์ไปด้วยนะด้วยการล้างหน้า เดี๋ยวมาได้ปะ <gasps> สร้อยเพชรขอบคุณนะ เดี๋ยวมานะ เอาตัวว่ายังไม่ถอดรองเท้าเลยอ่ะอุ้ยคาถาขอบคุณค่ะ ขอถอดรองเท้าก่อนมันจะเหม็นไหมไม่เหม็นเพราะใส่ถุงเท้า เดี๋ยวเอาไว้นอกห้องก็ได้เผื่อ
รองเท้าหนูอะเหม็นเน่ามาก เน่าหนอนสุดๆแล้วก็ไม่ได้เตรียมถุงเท้ามา
คือเราใส่กันอัดกันแหละ จริงเหรอพี่มีอยู่เอาไปได้ มาเราจะมาล้างหน้าไปด้วยแล้วก็ พะโล้นิ่งมากใช่มันน่ารักขึ้นใช่ป่ะมันนิ่งไง วันหนึ่งนะ โอเคไม่เหม็น วันนี้สวยขอบคุณนะเดี๋ยวจะล้างหน้าไปด้วยคุยไปด้วยจะได้แบบว่า พอล้างเสร็จก็คืออาบน้ำเลย ปวดหลังไหม นี่ใช้ของไหมแก้วจนจะหมดแล้วอะ คน ต้องซื้อมาคืนน้องเพราะว่าเราลืมไว้ที่ขอนแก่นแล้วเราก็ยังไม่ได้ซื้อ แย่งของน้องไม่ได้แย่งของน้องแล้วเดี๋ยวซื้อมาคืนน้อง อย่าดุกันสิ วันนี้ขายหัวเราะใช่ค่ะเป็นไงบ้างขายของใคร CF อะไรมาบ้าง มีใครได้ CF ไหมหรือว่าเข้าไปแซว รอไลฟ์ทุกวันจริงหรอเอางี้ก็ได้คือแบบ ถ้าคิดถึงกันใช่ไหมเดี๋ยวพอเสร็จจากนางงามอะไรปุ๊บก็จะสัญญาว่าจะแบบถ้ายังคิดถึงกันนะจะมาไลฟ์ ใน TikTok ใน IG ก็ว่าไป รอทุกวัน รอจริงไหมรอกี่คน อุ๊ยอะไรอะมันคืออะไรอะ CF ท่าตีลังกา นี่เป็นคนที่ตีลังกาไม่เป็นนะแต่ม้วนหน้าคือขอให้บอก พี่ชาหน้าสุดสวยขอบคุณค่ะ พวกพลังใบมันชวนไปกินกันอีกแล้วอะ แต่มันไลฟ์แป๊บเดียวจริงๆเพราะว่าจะไป อาบน้ำแล้วก็จะลงไปหาเพื่อน เอาแล้ว สำเนียงอังกฤษคือเลิศจริงปะ ไหนบอกเมื่อกี้จะอาบน้ำนอน อาจจะลงแวบๆไปก่อน <coughs> แวบๆไปหาพวกนี้ก่อนเพราะว่า แวบๆไปหาพวกนี้ก่อนเพราะว่า น่ารักเมื่อกี้แหวนเพชรอะ ผมคิดถึงอีตายจริงไหมเติน โอ้ย 16,000 แวบๆใครส่องไฟพรุ่งนี้รอเลยแล้วคือพรุ่งนี้ตัวตลกตรงที่ว่า เต้นหมอลำเสร็จใช่ไหมก็ ไปเดินชุดราตรีคือเหงื่อมันจะซกไงเข้าใจไหมโอ้ น่ารักอ่ะอยู่ดีมันก็ขึ้นให้โดยที่ไม่ขออนุญาต ชาลอตพูดใต้ไม่เป็นค่ะทุกคน ยายมาลีสอนภาษาเซินเจิ้นแม่นแล้วพี่มาลีน่ารักมาก คือถ้าไม่รู้จักอาจจะคิดว่าเป็นคนที่แบบหยิ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ้แต่ไม่เลยน่ารักมาก ใครที่จะซื้อของมาให้นะคะต่อไปนี้ขอเป็นแบบ ของใช้ละกันเนาะ ดอกไม้มันตุย สวยมากอะโห ถั่วงอกพี่แป้งฝุ่นบอกว่ากาแฟใส่ถั่วงอกพี่บิวตี้คือไปต่อไม่ได้เลยนะ คนดู 16,000 ชอบให้แหล่งใต้มันทองแดงไง เอวลั่นไหม โอ้รถไฟขอบคุณค่ะ ยังไม่ทันจบเลยตัวนี้มากันซะก่อน มีสิ่งหนึ่งที่อยากได้อยู่นะ วันนั้นอะดีใจมากที่ได้เห็นปราสาทเพราะว่านอนเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเหมือน ห่างตาไปเห็นมั้ง ว่าเป็นปราสาทสวยมากอะสวยมากจริงๆคือแบบ ดีใจที่ได้เห็นนะเพราะว่าเราไม่เคยเห็น สวยมากมันแบบสวยอะ พูดมาว่าอยากได้อะไรอยากได้ปราสาท โอ๊ยตังยังอยู่ไหมอะไม่ใช่ว่าหายไปแล้วนะ หลงรักขอบคุณนะ เดี๋ยวสิไปแล้วนะคะ สี่ทุ่มครึ่ง วันนี้เข็ดหลังไหมไม่เข็ด พี่ฟ้าไปไหนไม่ทราบค่ะหยุดถามได้ไหมคะ น้องชาออกข่าวด้วยใช่ พี่มดดำพูดถึง ดีใจมาก ไม่สนใจกลับไปไลฟ์ใน IG หรอ สนใจแต่เมื่อกี้นอนเล่น TikTok อยู่ไงนอนดูตัวเองอยู่ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนปราสาทมันจะขึ้นปะ แล้วหัวใจมันก็มาแทนที่ปะ อดเห็นเลย ไม่เห็นนะหัวใจมาแทนที่ก่อนอะ อ๋อ พรุ่งนี้หน้าเวทีต้องแวบๆได้ ไม่ทำให้ผิดหวัง กำไรคู่นี่ มีอะไรสารภาพ ที่วันนั้นเลิกลักเพราะว่าลืมกำไลไว้ที่โรงแรมที่ขอนแก่น แล้วประเด็นคือไว้ตรงหัวนอนไว้หลังโทรศัพท์ของโรงแรมเขาเรียกว่าอะไรโทรศัพท์ห้องอะโทรศัพท์บ้านอะด้วยความที่เรากลัวมันหายเราก็เลยไว้ตรงนั้นใช่ไหมเสร็จทีนี้เนี่ย แล้วก็ลืมก็เลยโทรบอกพี่ที่ขอนแก่นว่าแบบตอนแรกโทรบอกโรงแรมโรงแรมบอกว่าอ๋อมีค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ให้นะคะจะมีใครมารับไหมนี่ก็เลยรีบโทรหาพี่ที่ขอนแก่นแล้วบอกว่าเอาให้หน่อยส่งให้หน่อย ก็เพิ่งมาถึงวันนี้มาถึงเมื่อวานมาถึงวันนี้ ยิ้มน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ปราสาทเนาะแล้วก็มีคนเอาส่งมาให้ซ้ำแบบเขาเรียกว่าอะไรส่ง หัวใจมาให้มันก็เลยไม่ขึ้นอ่ะ เต้นให้สุดนะพี่ชาได้เลย เจอรูปพวกเรากับพี่ฟ้ายังไม่ได้ถ่ายคู่กันเอ้ยวันนั้นถ่ายคู่กันแต่ว่าน้องแฟนคลับขอเอาไปค่ะ น้องแฟนคลับขอก็เลยให้ไปอุ้ยอะไรอ่ะ กำไรคู่กับใครกำไรอุ้ยน่ารัก กำไรคู่กับพี่ฟ้า อ่ะเปิดแฟลชช่วยหน้าตัวเองแล้วกันเนาะ แบ่งๆกันเนาะ รับปริญญาลงมาไหม ไปค่ะแต่ว่าขอชี้แจงนิดนึง คือ ชาลอตไปวันเดียวก็คือวันที่7ใช่ไหมคะ แล้วไปรอบนี้ก็คือจะเขาเรียกว่าไปแบบถ่ายรูปกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ไปถ่ายรูปกับพ่อด้วย ก็เลย ถ้าคนที่ไปแล้วแบบกลัวไม่ได้ใส่ใจเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยขอแบบ ขอให้เป็นวันที่ เขาเรียกว่าอะไรนะวันที่ ได้ใช้เวลากับเพื่อนกับครอบครัวก่อน ส่วนกับแฟนคลับเนี่ยคิดไว้แล้วว่าจะกลับมาจัดมีตติ้งนะคะ ขอรู้จำนวนคนก่อนว่า เยอะพอไหมไม่ใช่ว่าแบบ จัดไปแล้วมาไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ย ได้ศัลยกรรมอะไรไหมเจอจมูกกับหน้าอกค่ะสองอย่างที่อดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ อุ้ยพ่อส่งข้อความมา ลงรักหน้าสดนี่ไม่ใช่หน้าสดหน้าสดคือนี่มันฟิลเตอร์ลอยอยู่เห็นปะ
เพิ่งขึ้นมาพักยังไม่ได้อาบน้ำเลย แบรนด์M150 น้ำ
M150มีเอาเปล่า
อ๋อมี
มีไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้อง
แบรนด์ก็มีไม่ต้องซื้อ
แบรนด์พี่ชาลอตก็มีต้องซื้อ
ซื้ออย่างเดียวก็ได้นะอันนี้
ซื้ออะไรอ๋อแม่ซื้อ cleansing
ซื้อให้ด้วยสิเดี๋ยวให้ตังค์
แม่เอาอะไร
แบบเหมือนกันก็ได้เหมือนหนูก็ได้
โอเคเดี๋ยวหนูถ่ายรูปไปให้ดู ใช่
ไอแล้ว
แต่ว่าเครื่องดื่มไม่ต้องซื้อพี่ชาลอตมี
สิ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สองอันชายค่ะ
ค่ะ
สองของหนูหนึ่งของพี่ชายหนึ่ง
พูดสายอยู่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขำว่าโทรศัพท์ใคร
เสียงหล่ออยู่นะ
จริงโอเค
หนูโป๊เปล่า เอาไปใช้ปะนี่อันนี้ก็มีคนซื้อให้ คือต้องใช้รถบรรทุกแบบ
อืม แล้วทุกคนเลยอ่ะ
ประเด็นคือรถบรรทุกไม่เท่าไหร่นะเอาไปไว้ที่ห้องคอนโดอะยังไงคอนโดมัน
เออ
คอนโดฉันเล็กมากคอนโดฉัน
เธอก็ต้องส่งกลับบ้านเดี๋ยวบางอย่างอ่ะใช่ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ส่งกลับภูเก็ตแล้วนะ
เออ
ไม่ได้คือคิดไว้ว่าเอาตรงคืออยากถ่ายรูปให้ครบทุกอย่าง
ได้อ๋อเออเออ
แต่คือดู
อุ้ย แต่มันเยอะมากเลยนะตั้งแต่ของเออตั้งแต่ขอนแก่นอ่ะ
ตั้งแต่วันแรกขอนแก่น วันนี้ final คือคิดว่าแบบ
โอ้โห
มันคงเยอะไปอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอาจจะ ดึงดอกไม้หนึ่งดอกจากทุกอันอะมาเป็นช่อหนึ่งแล้วก็ถ่ายเหมือนแบบช่อนี้ก็ดึงเป็นดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งแล้วก็รวมกันแล้วก็เก็บ
ไม่ได้เธอต้องถ่ายทั้งหมด
มันเยอะไม่ไหว ไม่ไหว เมื่อกี้มีใครถามอะไรนะ อ๋อเรื่องรับปริญญาคือรับปริญญาถ้าสมมติว่าเป็นไม่ได้ก็ยังไม่อยากให้มาก่อน แต่ส่งของอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะได้ ส่งของมาที่บ้านได้เดี๋ยวจะ บอกที่อยู่ก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวค่อยคิดแต่ว่าเดี๋ยวขอคิดก่อนละกันเดี๋ยวค่อยบอกนะฉีดปากไหมฉีดค่ะ พี่ไหมแก้วว่ายน้ำเสร็จแล้วหรอ <laughs> เสร็จแล้ว
รู้ได้ไง
เสร็จแล้วคือนางชิวนะงง ไม่มาหาดใหญ่หรอคะไม่ไปค่ะไม่อยากไปรับที่นู่นมันแบบ มันเสียเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็มาชี้แจงเรื่องนี้ดีกว่าเรื่อง เดี๋ยวจะมาชี้แจงเรื่องที่ เดินชุดประจำชาติแล้วแบบมีหลายคนถามว่า จริงไหมอะไรเงี้ย มันอยู่ที่ความเชื่อด้วยนะคือเซิร์ชโนรานั้นน่ะเป็นเซิร์ชที่อาจารย์ ให้มา โดยที่ไม่รู้ว่ามีครูไหมแต่คือเราเคยรำโนราตอนปีหนึ่งเป็นงานของงานมหาลัย ซึ่งเป็นการรำแบบว่าไม่ได้จริงจังมากคือมันเป็นโชว์ที่เราต้องแบ่งกลุ่มกับเพื่อนแล้วก็เราก็ต้องหา เขาเรียกว่าการแสดงของแต่ละภาคอะมาโชว์ใช่ไหมแล้วเราได้ภาคใต้ก็เลยเอาโนราดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยรำโนราคือมีคลิปอยู่นะตอนรำก็ไม่ได้รำสวยไม่ได้รำอะไรขนาดนั้นแต่คือเมื่อคืนเราก็บอกด้วยความที่เรา ไม่รู้จะ present อะไร พูดตรงๆคือมัน ไม่รู้จะ present อะไรคือชุด มันมีมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไหว้บอกอาจารย์ว่า เป็นไปได้ก็อยากให้มา ประทับเพื่อให้งานมันออกมาดีให้โชว์มันออกมาดีให้คนจดจำ สีหน้าท่าทางแววตาอะไรเงี้ยแบบขอแล้วเดี๋ยวพอเดินเสร็จเนี่ยจะถอดแล้วก็ไหว้ขอบคุณ พอเดินไปใช่ไหม ใจเต้นมากตอนก่อนจะออกอะใจเต้นคงตื่นเต้นแหละตอนนั้นคือก็โอ้คงตื่นเต้นแหละไม่อะไรหรอก ก็เลยเดินไปตรงจุดทำท่านี้ ตอนนั้นคือยังรู้สึกตัวยังอะไรแต่คือพอเริ่ม ไหว้แล้วเดินกล้องเนี้ย มันต้องยิ้มนะจริงๆนี่คือคิดว่าแบบ จะยิ้มอ่ะคือมันต้องยิ้มเข้าใจไหมคือตอนซ้อมคือมันยิ้มไงคือเราซ้อมท่าทางซ้อมอะไรหมดแล้วอะไรเงี้ยว่า ไม่ได้เล่าสักที วันไหนส่งไปแบบว่า
Good evening สวัสดีครับ
อ้าวไปไหนแล้วล่ะถุงที่จะให้แม่
แค่ลงลงลืมนะ
เป็นอัลไซเมอร์แน่เลยเขาบอกคนเป็นโควิดจะเป็นอัลไซเมอร์ อ่ะต่อ แล้วก็พอเดินไปถามว่ามันรู้สึกตัวมันอะไรไหมคือมันรู้สึกว่ากำลังทำอะไรอยู่กำลังเดินไปที่ไหนกำลังมองอะไรคือมันรู้ แต่ว่า มันไม่สามารถควบคุมท่าทางสีหน้าได้ ท่ารำอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีซ้อมเพราะว่าเอาตรงท่าที่รำอ่ะคือท่าที่ เคยรำตอนปีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะชินอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วพอเดินไปถึงจุดที่ต้องมองกล้องนู้นอะ สีหน้าและแววตาคือ มันน่ากลัวมากอะคือมัน น่ากลัวคือตรงที่ว่าเราจ้องใช่ไหมเราก็มองกล้องแล้วก็มีตอนนึงถ้าทุกคนเห็นอะคือมองอย่างนี้ปุ๊บ มองอย่างนี้รอบนึงแล้วจังหวะที่หันกลับไปมองอีกรอบนึงอะคือแบบโอ้โห ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราแล้วมีคนหลายคนบอกว่า เออไม่น่าใช่นะองค์ไม่น่าลงเพราะถ้าองค์ลงจะสวยจะรำสวยกว่านี้นู่นนี่นั่นคือจะบอกว่าเราไม่ได้ขอให้มา ลำให้ดู ไม่ได้มาแบบเต็มที่เข้าใจไหมเราแค่บอกว่า เขาเรียกว่านะ ขอช่วยให้แบบ ให้สีหน้าท่าทางแววตามันน่าจดจำให้มันดูเป็นโนราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบไปลงไปไหว้ลงไปขอขมาบูชาคือเขาเรียกว่าไม่ได้ลงอาจารย์อ่ะ แล้วพอเดินกลับ เอาตรงคือตอนที่เดินบนเวทีไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาพูดพอพูดชื่อชุดเสร็จ ก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้ยินอะไรเลยเสียงกรี๊ดชื่อชุดเสร็จ ก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้ยินอะไรเลยเสียงกรี๊ด
เขาไม่อยากให้เล่าหรอ หรือยังไง
ไม่เล่าแล้วไม่เล่าแล้ว ไม่เล่าแล้วทุกคน เอาเป็นว่าตามที่เห็นเลยค่ะ เอาอย่างนั้นดีกว่า โอเค
น่าจืดเลยสินะ
โอเค ไม่เล่าแล้วพอละ
อยู่ดีก็หลุดไป
วันนี้ไม่เหนื่อยค่ะวันนี้สนุกดี เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าจะมาแค่22ครึ่งนี่นาเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะโอ้ยส่งมาเยอะมาก ตีลังกาเป็นอย่างเดียวค่ะอย่างอื่นทำไม่เป็นละเอ้ยม้วนหน้าเป็นอย่างเดียวอย่างอื่นทำไม่เป็นละ พะโล้น่ารักใช่นิ่งเชียร์วันนี้ โอเค ส่งก็ให้มาเยอะมากเลยนี่คือจะไม่นั่นแล้วนะ ยิงปืนแม่นมากจะบอกว่าที่ยิงปืนแม่นเพราะว่า ตอนไปงานวัดอะชอบยิงไอตัวลูกกลมๆอะที่เขาให้ยิงปืนอะแล้วคือ ชอบอะไม่รู้สิชอบ รู้จักน้ำเพชรได้ไง รู้จักได้จากใน IG คือตอนแรกนางจะมาลงมิสแกรนด์ภูเก็ตก็เลยแบบ follow IG ไปแล้วเห็นว่าเออนางแบบตลกดีอะไรอย่างเงี้ยสวยด้วยนะ ก็เลย follow IG แล้วก็ติดตามกันจนได้มาไลฟ์ด้วยกันอะไรอย่างงี้แหละ เป็นลูกสาวกำนันใช่ไอเตยบอกว่าเป็นลูกสาวกำนัน ทำไมหน้าดูเหนื่อยหน้าดูเหนื่อยเหรอ ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปละ เพราะว่าพูดไว้แล้วว่ามันแป๊บเดียวจริงๆเดี๋ยวจะไปอาบน้ำมันจะดึกอีกเนาะ เดี๋ยวจะดึกไม่ไหว วันนี้ยีกี่ใบ <laughs> ต้องถามไฮดี้ไฮดี้เป็นคนทำมาให้เพื่อนค่ะทุกคน โอเค ไปแล้วนะคะ ไว้เดี๋ยวจะมาไลฟ์คือเดี๋ยวจะมาไลฟ์มาแหละแต่คือแบบอาจจะไม่ได้คือช่วงเนี้ย กิจกรรมมันแน่นนางงามก็ต้องพักผ่อนแต่ถ้าหลังจากกิจกรรมทุกอย่างแล้วมีเวลาว่างเนี่ยก็จะมาไลฟ์แบบนี้แต่คืออาจจะไม่ได้นานมากนะ ก็ประมาณนี้แหละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอยู่ที่ว่าเลิกเร็วแค่ไหนคือถ้าวันนี้เลิกเร็วจะมาไลฟ์แบบตั้งแต่เหมือนที่มาเห็นมาไลฟ์ไหมมาไลฟ์ตั้งแต่มาถึงโรงแรมอะแต่นี่คืออยู่ไลฟ์กับกองต่อก็เลย กลับช้า จบมิสแกรนด์ทำอะไรต่อคงทำงานค่ะก็ดูว่ามีงานอะไรมาบ้างเข้ามาบ้างก็ทำงาน โอเคไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามาคุยกันนะคะไว้เดี๋ยวเข้ามาพูดคุยกันใหม่วันอื่นนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย โอ้โหคนส่งดอกไม้ให้เยอะไม่อยากจะไปเลยเนี่ย <laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวไปละไปละบ๊ายบาย